สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องอีสานพาบวกนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป วันนี้ ก็ค่อนข้างที่จะว่างหน่อย เดี๋ยวผมจะอัดคลิป เอาสักประมาณสามคู่แล้วกันนะครับผม คู่แรกก็เริ่มต้น เป็นฟุตบอลโปแลนด์นะครับ แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที ของคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เป็นการพบกัน ระหว่างกอนิกพบกับจาเกลโรเนียนะครับผม คู่นี้ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับผม ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับ เรามาดูพูของบริษัทแรดบก กันต่อนะครับ ราคาพู เจ้าบ้านจ่ายที่ หนึ่งจุดแปดห้า ราคาเสมอจ่ายที่ สามจุดสามศูนย์ ส่วนราคาฝั่งทางด้านทีมเยือนจ่าย สามหกศูนย์ ราคาเจ้าบ้าน หนึ่งจุดแปดห้า เป็นราคาหน้าบอลต่อของราคาครึ่งลูกที่จะมีโอกาส ทำประตูนะครับ ราคาเสมอ สามจุดสามศูนย์ เป็นราคาที่ยังไม่สนับสนุน ออยู่ในหน้าบอลต่อนะครับผม และราคาฝั่งทางด้านทีมเยือนจ่าย สามจุดหกศูนย์ ก็เป็นราคา ที่ทีมเยือนจะมีโอกาส บุกมาสู้หรือบุกมาต่อกรกับทางฝั่งเจ้าบ้านได้อย่างสูสีนะครับผม ในส่วนคู่นี้ราคาหน้าเสมอจ่าย สามจุดสามศูนย์ เขาบอกว่า จะมีโอกาสทำประตูกันน้อยนะครับผม แล้วราคาฝั่งทางด้านทีมเยือนเขาบอกว่า ราคา สามจุดหกศูนย์ เป็นราคาที่ทีมเยือนจะบุกมาต่อกรกับทางด้านเจ้าบ้านได้อย่างสูสีนะครับผม ซึ่งสองราคานี้เอามารวมกัน นั่นก็หมายความว่าจะมีโอกาสที่ทีมเยือนบุกมาสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ คู่นี้ขอลองไปที่ จาเกียโรเนียในราคาครึ่งลูกนะครับ มาพบมาชม คู่ที่สองกันต่อเลยนะครับ เป็นฟุตบอล เซเรียอิตาลีนะครับ คู่นี้ก็แข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ของคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมอนซ่าพบกับอูดิเนเซ่นะครับ คู่นี้เป็นทางฝั่งทางด้านอูดิเนเซ่ ไหลต่อที่เสมอครบครึ่งนะครับผม เรามาดูราคาเปิดนะครับผม ราคาเปิด ทางฝั่งหน้าบอลรองเจ้าบ้านจ่ายที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ ราคาหน้าเสมอจ่ายที่ สามจุดสี่ศูนย์ และราคาฝั่งทางด้านบอลต่อของอูดิเซ่จ่ายที่ สอง จุดห้าศูนย์ ราคานี้เป็นราคา เปิดมาแค่เสมอนะครับอันนี้คือราคาแฮนดิแคปเปิดมาเสมออันนี้ถูกต้องครับถูกต้องตามเกณฑ์แต่พอมาดูราคาไหลนะครับราคาไหลราคาไหลของฝั่งทางด้านทีมเยือนนะครับผมจ่ายที่ สองจุดสองห้า ราคาไหลไปที่เสมอครบครึ่งนะครับราคาหน้าเสมอยังเหมือนเดิมครับจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ ส่วนราคาเจ้าบ้านเปิดมาจ่ายขยับขึ้นมาจ่ายที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับราคา ฝั่งทางด้านทีมต่อจ่าย สองจุดสองห้า ในราคาเสมอควบครึ่ง ก็คือยังยังเป็นราคาที่อยู่ในหน้าบอลรองนะครับผมในส่วนราคา หน้าเสมอจ่ายที่ สามจุดสี่ศูนย์ ราคาเสมอจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ ก็คือราคา ของหน้า บอลต่อที่เปิดมาที่เสมอควบครึ่ง ราคานี้เขาบอกว่าจะมีโอกาสทำประตูกันเกิดขึ้นนะครับผมจะมีโอกาสทำประตูกันเกิดขึ้นนะครับส่วนฝั่งทางด้านเจ้าบ้านจ่ายที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ราคานี้เขาบอกว่า ทีมเจ้าบ้านจะสามารถยัน เสมออยู่นะครับโอกาสที่จะยันเสมอได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคู่นี้ผมมองว่าอาจจะ จบสกอร์ด้วยการเสมอกันเป็นแบบมีสกอร์นะครับผม เสมอกันแบบมีสกอร์นะครับผมคู่นี้ ผมขอลองไปที่เจ้าบ้านในราคาเสมอครบครึ่งนะครับผม คู่ต่อไปนะครับ เป็นฟุตบอลอ่าฮอลแลนด์นะครับผมฟุตบอลฮอลแลนด์แข่งขันกัน ในเวลาตีหนึ่งเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เอ็น อี ซี ไนเมเกนพบกับโกนิเกนนะครับผม คู่นี้ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อที่เสมอครบครึ่งนะครับเรามาดูราคาที่เปิดของบริษัทแรดโบกกันบ้างนะครับราคาบริษัทแรดโบกเปิดออกมาจ่ายเจ้าบ้าน ที่ สองจุดสามศูนย์ ราคาหน้าเสมอจ่ายที่ สามจุดห้าศูนย์ และฝั่งทางด้านทีมเยือนจ่ายที่ สองจุดแปดศูนย์ นะครับคู่นี้ ราคาเปิดอย่างเปิดออกมาชัดเจนครับผม ราคา สองจุดสามศูนย์ เป็นราคา ที่อยู่ในหน้าบอลรองนะครับราคา สามจุดห้าศูนย์ เป็นราคาที่มีโอกาสจะทำประตูนะครับผมที่จะมีสกอร์นะครับส่วนราคา สองจุดแปดเจ็ด แน่นอนทีมเยือนบุกมาสู้แล้วสู้ได้อย่างสูสีแน่นอนครับคู่นี้ ราคาคู่นี้เปิดมาที่เสมอครบครึ่งผมขอมองไปที่ ลองโกรนิเกนนะครับคู่นี้สามารถเล่นสกอร์สูงเต็มเวลาได้เลยนะครับผมสกอร์สูงเต็มเวลาผมมองว่าคู่นี้น่าจะมีสกอร์สูงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงสามคู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดติดตามคลิปให้ผมคลิปให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีลงทุนอย่างมีวินัยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ